ลมมันหอบเอากลิ่นดินโคลนขึ้นมาเตะจมูก ฉันยืนอยู่ตรงสันเขื่อน มืดสนิท ไฟทางเดินเสียหมดทุกดวง เพื่อนมันทัก พี่ พี่ว่าวันนี้ลมมันแรงผิดปกติไหม ปกติที่นี่ลมก็แรงอยู่แล้ว แต่คืนนี้มันเหมือนมีอะไรมากกว่านั้น ลมแบบที่พัดหวีดหวิวเหมือนคนกำลังคร่ำครวญ ฉันสอดมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อกันหนาว พยายามมองลงไปที่ผืนน้ำเบื้องล่าง แม้จะมืดแต่ก็ยังเห็นเงาตะคุ่ม ของพี่ตรงนั้นน่ะ เพื่อนมันชี้ไปที่ผิวน้ำตรงหน้า เหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ ผมมันลุกชันขึ้นมาทันที อย่ามองนาน ฉันบอกมัน แต่พี่เหมือนมีคน ไม่มีอะไรหรอก แค่เงา ผมตอบออกไป แต่ในใจก็ภาวนาให้มันเป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วไฟก็ดับ ดับพรึบพร้อมกันหมดทั้งเขื่อน ความมืดมิดเข้าปกคลุมทุกสิ่ง ผมคว้าแขนเพื่อนแน่น กลับ แต่เสียงอะไรบางอย่างก็ดังแทรกขึ้นมา เสียงเหมือนคนกำลังกระซิบ แต่แว่วมาแต่ไกล ราวกับว่ามันมาจากใต้น้ำ พี่ได้ยินไหม ผมไม่ตอบ ไม่อยากตอบ ผมแค่พยายามดึงเพื่อนให้เดินเร็วขึ้น แต่เสียงนั้นก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา อยู่ ที่ นี่